สพม.บุรีรัมย์ร่วมกับมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย เปิดอบรม Computational Thinking ยกระดับครูสู่ยุคดิจิทัล วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบตำรวจตรีนพดล นพเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ Computational Thinking Workshop สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา จัดขึ้นโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ร่วมกับมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย หรือ ที เอส เอ็น ไอ ซี Foundation ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน และวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการจัดการเรียนการสอนด้านวิทยาการคำนวณ ให้แก่ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จำนวน ยี่สิบห้า คน ณ ห้องประชุมศรีสว่างรัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ สำหรับมูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย มีพันธกิจในการส่งเสริมการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์ รวมถึงสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในประเทศไทย นำโดยนายภาคภูมิไตรพัฒน์ ผู้อำนวยการ ที เอส เอ็น ไอ ซี Academy นำเสนอแนวทางการจัดกิจกรรม และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อัคราประโยชน์ ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พร้อมทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านแนวคิดเชิงตรรกะ การคิดเชิงคำนวณ และการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ทั้งนี้การประชุมดังกล่าว ยังเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพครูและต่อยอดประสบการณ์ ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน แต่ละบริบทในระดับมัธยมศึกษาอย่างรอบด้าน เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาสังคม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชนไทย ให้พร้อมรับมือกับโลกยุคดิจิทัลต่อไป